สำหรับบางคนสถานีรถไฟฟ้าอาจเป็นแค่ทางผ่าน แต่สำหรับพวกเขาที่นี่คือจุดเริ่มต้นของประสบการณ์จริง สามสิบ คนรุ่นใหม่กับภารกิจจริงในสนามจริง เบื้องหลังรถไฟฟ้าที่ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่คือการเรียนรู้จังหวะของการทำงานที่หาไม่ได้จากห้องเรียน BEM New Horizon พื้นที่แห่งประสบการณ์จริง
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ตื่นเต้นและดีใจมากเลยครับ
First date วันแรกนะครับ ก็จะเจอเอ่ออีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนวัดราชบพิตรนะครับ คณะผู้บริหารของ BEM นะครับ พี่ๆใจดีมากและเพื่อนๆจากอีกโรงเรียน friendly มากครับ
บรรยากาศอบอุ่นแล้วก็สดใสค่ะผู้คนพร้อมที่จะทำความรู้จักกัน แล้วก็พร้อมที่จะได้รับความรู้การปฏิบัติงานอย่างเต็มที่เลยค่ะ
โรงเรียนผมกับโรงเรียนเตรียมอุดมก็ยังไม่รู้จักกันครับ มันก็เลยแบบว่ายังไม่คุ้นชินกันเลยครับ
เริ่มที่คนแรกเลยครับ
กิจกรรมเขาก็จะพาไปดูศูนย์ใหญ่ที่พระรามเก้าค่ะ ไปดูศูนย์ซ่อมบำรุงด้วย แล้วก็จะมีเป็นการสุ่มลงสถานีว่าใครจะได้ทำงานที่สถานีไหน ช่วงบ่ายก็จะเป็นการไปลงสถานีตัวอย่างก็จะเป็นศูนย์วัฒนธรรม ระบบคร่าวๆก็จะมีระบบหยอดเหรียญหรือแตะเหรียญเข้ามาใช้งาน แล้วก็เป็นการพูดกับผู้โดยสารเบื้องต้น
ได้ไปดูตู้ trigger จากเหตุการณ์จริงค่ะ แล้วก็ได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยค่ะว่าเป็นยังไง
แล้วก็ให้ไปชมที่ห้อง เอส โอ อาร์ ครับ แต่ละสถานีห้องจะไม่เหมือนกัน
โครงการ BEM New Horizons ปีที่ สอง นะคะ ที่ให้น้องนักเรียนมาร่วมทำงานกับพี่ๆที่ MRT ก็คือจะได้เรียนรู้ระบบ เรียนรู้การให้บริการผู้โดยสาร หรือว่าเรียนรู้อุปกรณ์ต่างๆในการใช้งาน
มองในมุมมองคนนอกนะครับ ก็คิดว่าเออไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น แต่พอเรามาทำงานข้างในจริงๆ โอ้โฮ ละเอียดมากซับซ้อนมากครับ
หนูก็ไม่คิดว่ามันจะต้องทำงานซับซ้อนทุกอย่างมีระเบียบมีระบบเพราะเห็นรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนร่วมของกิจกรรมนี้
สิ่งที่คนภายนอกไม่ค่อยเห็น แล้วเราได้ไปเห็นกับตา แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
การที่น้องๆนะคะได้เข้ามาที่โครงการนี้นะคะ น้องๆก็คือจะได้ฝึกทั้งการสื่อสาร การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และก็แน่นอนค่ะว่านี่จะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ ที่น้องๆไม่สามารถหาได้จากที่ไหน
อยากเข้ามาเป็นจิตอาสา คิดว่าจะได้ประสบการณ์ไปทำงานในอนาคตแน่นอนครับ
เราได้ประสบการณ์ค่ะ ฝึกวินัย แล้วก็ได้รายได้เสริมด้วยค่ะ
สนุกครับ แล้วรู้สึกว่าอยากมาทำงาน MRT ในอนาคตเลยครับผม
ที่นี่ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าใต้ดิน แต่คือระบบที่หลายแสนคนต้องพึ่งพาทุกวัน วันนี้เด็กๆ ได้เริ่มรู้จักจากมุมที่ไม่เคยเห็น และพรุ่งนี้พวกเขาจะเริ่มบทบาทใหม่กับหน้าที่จริงในสถานีจริง นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ชื่อว่า BEM New Horizon